ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในปักหลังในเดือนสิงหาคมนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ต้องบอกแบบนี้ว่า คุณมีโครงการดีๆเกี่ยวเรื่องของการงานของคุณ แต่คุณอาจจะต้องรู้สึกว่าเหมือนทำงานคนเดียวโดดเดี่ยว บางคนสำหรับชาวลัคนาราศีตุลอาจจะทำงานที่มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลหรือเดินทางไปต่างประเทศก็อาจเป็นไปได้ การเดินทางของคุณของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดี แต่สำหรับคนที่ยังอยู่บางคนอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะโดดเดี่ยว แต่คุณจะทำอะไรด้วยด้วยตัวของตัวเอง แม้จะทำด้วยตัวของตัวเองคนเดียว คุณก็จะประสบความสำเร็จจากความสามารถของคุณได้เป็นอย่างดี ในช่วงนี้การงานของคุณยังมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องเสียหายก็เกิดขึ้นก็อาจเป็นไปได้ มีโอกาสที่คุณจะค่อนข้างที่จะมีความผิดพลาด หรือมีโอกาสที่คุณมีความตั้งใจไว้แล้ว ก็อาจจะพลิกล็อกไปไม่ถึงฝั่งฝันอย่างที่คุณตั้งอกตั้งใจ ก็ขอให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับการวางแผนหรือความตั้งใจให้เป็นอย่างดี เพราะไม่อย่างนั้นแล้วคุณมีโอกาสที่จะผิดพลาดและผิดหวัง เกี่ยวเรื่องของการงานของคุณในช่วงนี้ได้เช่นเดียวกัน แต่หากคุณระมัดระวังเพียงพอการงานของคุณก็ยังสามารถที่จะควบคุมและประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีตุลในปักหลังในเดือนสิงหาคมนี้ ต้องบอกแบบนี้ว่าการเงินของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะหมุนไปในทิศทางที่ดีได้เลยทีเดียว การเงินของคุณนั้นในช่วงนี้คุณจะประสบความสำเร็จ มีค่าใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะสามารถหาเงินหาทองมาจับจ่ายใช้สอยได้อย่างไม่ขาดมือ รวมทั้งคุณอาจจะได้เอารับการเอาใจใส่หรือได้รับการชี้แนะแนวทางจากคนใกล้ชิด หรือคนในครอบครัวของคุณก็อาจเป็นไปได้ หากชาวลัคนาราศีตุลคนใดก็แล้วแต่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจครอบครัวหรือทำงานเกี่ยวกับครอบครัวหรือคนในครอบครัวก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีทำให้คุณนั้นมีความสุขสดชื่นกับคนในครอบครัวในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมาก มีโอกาสที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ชี้ช่องทางทางด้านการเงินให้กับคุณได้เป็นอย่างดี ก็ขอให้คุณนั้นช่วงนี้มีโอกาสก็จงฉกฉวยในเรื่องของการเงินหรือโอกาสทางด้านการเงินเอาไว้ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน ทางด้านของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีตุลในปักหลังในเดือนสิงหาคมนี้สำหรับคนโสด คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขกับตัวเองค่อนข้างเป็นอย่างมาก คุณมีโอกาสท่องเที่ยวสังสรรค์และให้เวลากับตัวเอง หรือมีการเดินทางท่องเที่ยวทำให้คุณนั้นอาจจะไม่ค่อยได้ปะเจอเจอหรือสนใจกับคนต่างเพศมากมายนัก คุณอาจจะยังไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคู่ครองในช่วงนี้เพราะคุณยังมีความสุขสนุกสนานเกี่ยวกับตนเอง ค่อนข้างเป็นอย่างมาก แต่สำหรับบางคน เหมือนเป็นโชคชะตาที่จะทำให้เจอเจอกับคนที่คุณถูกใจอย่างบังเอิญ หรืออย่างคาดไม่ถึงทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและได้คู่อย่างที่คุณพึงพออกพอใจในช่วงนี้ ได้อย่างมากเลยทีเดียวสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงปักหลังในเดือนสิงหาคมนี้ต้องบอกแบบนี้ว่า ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลคนที่มีคู่ค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะมีความสุขกับคู่ครองของคุณหรือกับครอบครัวของคุณเป็นอย่างมาก คุณมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยว หรือสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับคนในครอบครัวหรือคู่รักของคุณทำให้ช่วงนี้ของคุณนั้นความรักค่อนข้างที่จะสดใส พูดอะไรก็รู้สึกเอออกันตามไปหมดทำให้คุณนั้นมีความสุขสดชื่นเกี่ยวกับความรักของคุณในช่วงนี้พอสมควร สำหรับคู่บางคนของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ มีโอกาสที่จะมีโครงการใหม่ๆ มีแผนใหม่ๆ เกี่ยวกับการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ ให้มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น บางคนอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการแต่งงาน หรือการวางแผนในอนาคตเกี่ยวกับการครองคู่เกี่ยวกับการครองเรือนของคุณก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้ก็ถือได้ว่า ชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของความรัก จะมีความสุขสดชื่น ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆ มารบกวนใจคุณเลยทีเดียว